สวัสดีครับมื้อนี้สวนอิ่มสุขหลังจากห่างหายไปนานนะครับมื้อนี้มาชม น้อยโหน่งนะครับน้อยโหน่ง ซึ่งเป็นพี่เป็นน้องกับบักน้อยหนาหรือบักเขียบบ้านเฮานะครับ นี่ครับกำลังติดหน่อย ลูกน้อยนะครับ สีแดง แต่ว่ากัดเป็นเนื้อเนื้อกับสีสีขาวครับรสชาติ หวานอยู่ครับแต่ว่าหวานน้อยกว่าบัก เขียบบ้านเฮานะครับนี่ครับ ต้นนี้ปลูกมาได้ สามปีแล้วนะครับ ติดหน่วย ต้นสูงถ่วมหัวครับลักษณะใบนะครับ ได้ขยายหลายต้นแล้วครับ ได้เป็นพันหลายต้นแล้ว สำหรับต้นนี้เป็นยูซี่หาหน่วยแต่ว่าก็เป็นเรื่อยๆนะครับ ต้นน้อยหน่อยหนึ่งติดผลทั้งปีนะครับถ้ารดน้ำใส่ปุ๋ยดีๆนะครับก็สิมีกินตลอดปีด้วยครับ ทนแล้งได้ดีนะครับสำหรับสวน ก็เลย ทำสวนนะครับโคกหนองนาอยู่ภาคอีสานนี่ครับ พืชอีกชนิดหนึ่งที่ทางสวนอิ่มสุขแนะนำให้ปลูกนะครับ ก็คือบักน้อยโหน่งนี่แหละครับ ปลูกง่ายนะครับปลูกง่ายดูแลง่าย ทนแล้งพร้อม ได้กินแน่นอนนะครับ นี่ครับ ต้นใหญ่แล้วนะครับเนาะ ผู้ใดอยากดูอยากชมก็มาชมที่สวนได้นะครับถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับ สำหรับสวนอิ่มสุขนี่อยู่อำเภอประทายครับตำบลนนมันนะครับ ก็จะมี เบอร์โทรมีหยังติดต่อให้เรียบร้อยนะครับมาชมได้นะครับ พืชน่าปลูกอีกชนิดนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะแนะนำอีกอย่างนะครับไปเรื่อยๆทีละอย่างทีละอย่างนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ